ดูงูอะไรครับเนี่ย อย่าไปใกล้เด้อ บัวขาว เอาพี่ เอาพี่ พี่ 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 เออ บัวขาวบ่เห็นงู บัวขาวไม่เห็นงูหรือ งูอะไรตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย งูอะไรตัวเบ้อเร่อเลยครับ งูหยังน้อนี่น้อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย งูอะไรครับ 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 ตัวใหญ่เลิงเลย สัตว์โลก สัตว์โลกน่ารัก คอบรา คอบรา ดูหาง ดูหาง ขยาย ขยาย งูอะไรครับ ใครทราบว่าเป็นงูอะไร ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกัน เพิ่นกำลังแผ่พังพานนะ ดึงโตออก คือบ่ไปไสมาไส นอนนิ่ง นอนนิ่ง ดูบัวขาวกำลังมา บัวขาวกำลังเดินมา บัวขาวกำลังมา แต่บัวขาวไม่เห็นงูนะครับ งูก็นอนนิ่งอยู่นี่นะ ไหนล่ะ โอ้ นี่ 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 อันนี้งูอะไรเนี่ย งูอะไรนี่ งูอะไรนี่ งูอะไร งูอะไรเนี่ย
โอ้
ฮะ
ของใครนะ ของพี่เหรอ
งูอะไร เขาเรียกงูอะไรเนี่ย
สิงเหรอ
ไม่รู้นะ
ผมดูไม่ค่อยเป็นนะพี่งูอะ
เหรอ ไม่หนีเนาะ ไม่ไปไหนเลย <laughs> ฮะ <laughs> พญานาคเหรอ พญานาคให้โชค ครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ